สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 เดือน 2 2567 มาดูหน้างานตรอหนองขามศรีราชาครับผม อันนี้เราก็มา ดำเนินการให้พี่เขาตั้งแต่เป็นพื้นที่โล่งๆมาวัดที่มาอะไรครับผม ตอนนี้ก็ดำเนินการสร้างเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเอาสัปดาห์หน้าจะเอาเครื่องมาลงให้ลูกค้า อาคารถ้าห่างจากบ้านไม่เกิน 10 เมตร มีกำแพงสูง 2 เมตรด้วยนะครับ งานก่อสร้างเราก็มาดู สีอาคารสวยสดงดงาม มาวัดขนาดบ่อเตรียมความพร้อมทุกอย่าง ด้านข้างซ้ายขวา ทางวนออก สีอาคารเก็บสวยสดงดงามมาก เดี๋ยวไม่นานเจอกันครับตลอดนี้ เดี๋ยวลงเครื่องเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหนึ่ง ฝากด้วยครับหนองขามศรีราชาชลบุรี